หลวงพ่อมีคนหนึ่งลูกศิษย์นะวันนี้ก็มาศิษย์เก่ามะเร็งนะ ไม่สบายนะมาบอกหลวงพ่อเลยว่าอยู่ได้ไม่กี่วันละ หมอบอกจะต้องตายในเวลาอันสั้น ตอนนี้ทำกรรมฐานอะไรก็ไม่ได้แล้วจิตใจว้าวุ่นหมดแล้ว หลวงพ่อบอกว่าก็อย่าไปทำมันสิ อย่าไปคิดนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรไม่ไหวแล้วนะ ให้ทำใจ ว่าเราขอถวายร่างกายเนี้ย เป็นพุทธบูชา เอาร่างกายเราเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า ทำใจอย่างนี้เลยนะไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้วมันเป็นสิ่งที่เราถวายพระไปแล้วนะ นี่พอใจเราไม่กังวลนะ ปรากฏว่าแกทนทานนะหมอเนี่ยเสียหน้ามากเลยหมอบอกจะตายในเวลาสั้นอยู่ป่านนี้ยังไม่ตายเลยตั้งหลายปีแล้วนะหลวงพ่อทำท่าจะตายก่อนด้วยซ้ำไป <laughs> ดีว่าอาจารย์เก่งนะ รักษาหลวงพ่อหาย นี่นี่สำหรับคนไข้นะ คนไข้เนี่ยคอยรู้ทันใจตัวเองไป นะถ้าใจเกิดหงุดหงิดขึ้นมาใจมีความไม่อยากใจอยากอย่างโน้นใจไม่อยากอย่างนี้นะคอยรู้ทันบ่อยๆ แล้วใจจะสบายนะความทุกข์จะเหลือแต่ทางร่างกายความทุกข์ทางใจจะไม่มี นะนี่สำหรับญาติคนไข้ก็จำเป็นนะ ญาติคนไข้เนี่ยหลวงพ่อเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่ง ยังเด็กๆเลยนะอายุไม่มากหรอกยังไม่ถึงยี่สิบเลย เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เร็วมากเลย เด็กคนนี้หัดภาวนามาตั้งแต่เล็กๆเลย มาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าทุกวันนี้เหนื่อยมากเลยต้องคอยปลอบแม่ อ๋อ คนป่วยนะต้องคอยปลอบ <laughs> ญาติอ่ะ ญาตินะโอ้ยเศร้าโศกนะเศร้าเสียอกเสียใจ คนป่วยเนี่ยต้องใช้พลังงานมากมายในการมาปลอบนะ กว่าแม่จะ ตั้งสติได้อะไรเนี่ยนะลูกเหนื่อยแทบแย่เลย งั้นคนป่วยเนี่ย ก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองนะ ญาติของคนป่วยก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองนะอย่างมันกังวลมันกลัวมันอะไรมันเป็นแบบเดียวกันอ่ะมันห่วงนะมีความรักมีความห่วงใยมีอะไรต่ออะไรสารพัดเลยนะบางคนก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่ออะไรนะมีเรื่องที่ต้องคิดมากมายเลยค่ารักษามันแพงเนี่ย ให้คอยรู้ทันใจของตัวเองเหมือนกันนะ ใจกังวลขึ้นมาก็รู้ใจเป็นยังไงขึ้นมาก็รู้ การรู้ทันใจของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ไปขยาย ความทุกข์ทรมานให้เกิดขึ้นกับใจนะความทุกข์มันจะอยู่เฉพาะร่างกายญาติก็เหนื่อยนะต้องมาเฝ้าไข้ต้องวิ่งไปวิ่งมาต้องซื้อยาต้องโน้นต้องนี้นะมีคำว่าต้องมากมายแล้วก็คำว่าห้ามเยอะแยะเลยนะห้ามกินโน่นห้ามกินนี่ห้ามโน่นห้ามนี่เยอะแยะนะ เนี่ย ญาติก็ลำบาก คนไข้ก็ลำบากนะ งั้นหน้าที่ของเราเนี่ยจะช่วยตัวเองทำไงจะทุกข์ให้น้อยๆนะก็คือรักษาใจของเรา เครื่องมือในการรักษาใจเรียกว่าสติ สติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเราคอยสังเกตจิตใจของเรา